สวัสดีค่ะ ฮัลโหล สบายดีพ่อแม่พี่น้องปองปายสุขุสุขคนค่ะวันนี้มาพ้อกับน้องใหม่อีกแล้วเด้อค่ะพี่น้อง วันนี้มาเจอกับน้องใหม่อีกแล้วนะคะ วันนี้น้องใหม่จะมาพูดถึงชาวยูทูบเบอร์มือใหม่นะคะ ใครที่ทำช่องใหม่ ๆนะคะ โอเคค่ะ วันนี้น้องใหม่ก็จะมาพูดถึงชาวยูทูบเบอร์มือใหม่ที่ทำช่องขึ้นมาใหม่ ๆ นะคะทำยังไงให้มียอดวิวทำยังไงให้มีผู้ติดตามมากขึ้นนะคะ ให้มียอดวิวผู้ดูมากขึ้นนะคะโอเคค่ะสำหรับชาวยูทูบเบอร์นะคะ จะมีผู้ติดตามมากขึ้นและยอดวิวมากขึ้นถ้าทำห้าสิ่งนี้นะคะ ห้า ข้อนี้นะคะ โอเค เรามาเริ่มกันเลยก่อนอื่นก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้น้องใหม่ด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ ถ้าเสียงข้างนอกหรือเสียงอะไรดังเข้ามาต้องกราบขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ ทุกคนคะโอเคค่ะ มาเข้าเรื่องกันเลยดีกว่า ข้อหนึ่งนะคะ ข้อหนึ่งเลยก็คือเราต้องไปคอมเมนต์เพื่อนบ้านบ่อยๆนะคะ เอาน้องใหม่เขาใช้คำนี้แล้วกัน ไปคอมเมนต์เพื่อนบ้านบ่อยๆนะคะ ข้อหนึ่งนะคะ เอาแบบย่อๆแล้วกันนะคะ แล้วก็ห้ามพิมพ์ตัวเลขห้ามพิมพ์คำว่าติดตามและติดตามกลับด้วยนะคะ เดี๋ยวมันจะเป็นสแปมช่องอัดปลิวได้นะคะมาถึงข้อสองกันนะคะ ข้อสอง ข้อสองก็คือไลฟ์สดบ่อยๆนะคะ จะมีผู้ติดตามเพิ่มขึ้นแล้วก็เราจะได้มียอดวิวเพิ่มขึ้นด้วยนะคะ ข้อสองนะคะ มาถึงข้อสามนะคะ <laughs> ข้อสามทำงี้ข้อสามก็คือลงคลิปสม่ำเสมอนะคะ ลงคลิปถ้ามีคลิปลงก็ลงได้วันละ สองสาม คลิปได้นะคะ หรือไม่ก็ลงวันละคลิปทุกวันนะคะ ลงคลิปสม่ำเสมอจะมีผู้ติดตามเพิ่มขึ้น แล้วก็จะมียอดวิวเพิ่มขึ้นนั่นเองนะคะ พอได้ไหมแสงพอได้พอดีไปปิดหน้าต่างนะคะ เพราะว่าเสียงรถมันดังเกินไปนะคะ โอเค มาถึงข้อสี่นะคะ ข้อสี่ก็คือคอมเมนต์ของตัวเราเองปักหมุดคอมเมนต์นะคะ อย่าลืมปักหมุดคอมเมนต์ของเรา อย่าลืมปักหมุดอาจจะแบบเออมาอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe ประมาณนี้นะคะ อย่าลืมปักหมุดคอมเมนต์ของเราด้วยนะคะ เพราะว่ามันจะช่วยเราสามารถพูดได้ในช่องของเราว่า อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องนี้นี้ของเราด้วยนะคะ อย่าลืมกด subscribe ของช่องของเราเอง แต่อย่าพูดช่องของคนอื่นนะคะ อย่าพูดช่องเพื่อนบ้านนะคะ ไม่ดีนะคะ ถ้าพูดช่องของเพื่อนบ้านจะผิดกฎ YouTube ทันทีนั่นเองนะคะ ถ้าใครที่ยังไม่รู้เกี่ยวกับกฎ YouTube ก็ไปอ่านกฎ YouTube ให้ละเอียดก่อนนะคะ จะได้ไม่เสี่ยงกับช่องของคุณนะคะ กับช่อง YouTube ของคุณนะคะ โอเคค่ะห้าข้อห้าข้อสุดท้ายนะคะ ข้อห้าข้อสุดท้ายก็คือ นี่เลย คิดคอนเทนต์ที่มันโดนใจ คิดคอนเทนต์ที่มันดีที่สุดที่ผู้คนชอบดูนะคะ คือใครที่มีไอเดียแล้วก็มีคอนเทนต์ที่ดีเนี่ยบอกเลยว่าปังชัวร์นะคะ คือเรื่องชั่วโมงนะคะกฎของ YouTube หนึ่งพัน คนติดตามกับ สี่พัน ชั่วโมงใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นนะคะ ถ้าคุณมีคอนเทนต์ที่ดี คุณคิดคอนเทนต์ที่ดีน้องใหม่คนนึงแหละไม่รู้จะลงคอนเทนต์อะไร บางครั้งก็แบบ blah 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 ลงไปเรื่อยๆนะคะคอนเทนต์ของน้องใหม่นะคะ ซึ่งน้องใหม่ก็บางทีก็เราเราไม่เก่งเนาะและอีกอย่างน้องใหม่ไม่มีคอมพิวเตอร์น้องใหม่ใช้โทรศัพท์อย่างเดียวนะคะ ที่ทำ YouTube ตอนนี้นะคะ อนาคตไม่แน่นะคะ แต่ตอนนี้คือน้องใหม่มีแค่โทรศัพท์นะคะ ไม่มีคอมพิวเตอร์นะคะ เพราะฉะนั้นถ้าใครที่มีคอมพิวเตอร์เยี่ยมเลย คุณจะต้องคิดคอนเทนต์ที่ดี คิดคอนเทนต์ที่เยี่ยม คุณจะมีผู้ติดตามและยอดวิวเพิ่มเพิ่มขึ้นทุกชั่วโมงนั่นเองนะคะ อย่างอย่างอย่างน้องใหม่เนี้ย เวลาน้องใหม่ลงคลิปอะสองสามชั่วโมงมีคนดูหนึ่งคนสองคน <laughs> ไม่ว่ากันนะคะ ก็คือแบบเราก็ธรรมดานะคะ เราเราไม่เก่งเรื่องไอทีด้วย และอีกอย่างคือเราไม่มีคอมพิวเตอร์นะคะ น้องใหม่ไม่มีคอมพิวเตอร์ น้องใหม่ใช้แค่โทรศัพท์นะคะ ข้อห้านะคะ ข้อสุดท้ายคือสำคัญที่สุดคือคอนเทนต์นะคะทำคอนเทนต์ให้ดี คิดคอนเทนต์ให้ให้ให้แบบสุดยอดอะชัดเจนนะคะ แล้วจะมีผู้ติดตามจะมียอดวิวเพิ่มมากขึ้นนั่นเองนะคะ อย่าลืมนะคะ ปังชัวร์ถ้าคุณมีคอนเทนต์ที่ชัดเจน คุณมีคอนเทนต์ที่ดี ปังแน่นอนนะคะ ผู้ติดตามกับยอดวิวจะเพิ่มขึ้นทุกชั่วโมง ทุกชั่วโมง ทุกชั่วโมง ทุกชั่วโมงเลยนะคะ โอเคค่ะ อย่าลืมนะคะ ก่อนอื่นก็ฝากไว้นิดนึงนะคะ ก่อนไป ก่อนอื่นฝากไว้นิดนึงก่อนไปนะคะสำหรับชาวยูทูบเบอร์ที่ทำช่องใหม่ๆ ชาวยูทูบเบอร์ที่ทำช่องใหม่ๆนะคะ ถ้ายังไม่รู้กฎของ YouTube ก็ไปอ่านกฎของ YouTube นะคะ ฝากไว้นิดนึงอ่าส่วนส่วนใครที่เข้ามาเพื่อนบ้านมาเอ่อคนที่ทำช่องเข้ามาคอมเมนต์นะคะ ให้คอมเมนต์ตามเนื้อหาในคลิปนะคะ ให้ดูคลิป สองถึงห้า นาทีขึ้นไปนะคะ สองถึงห้า นาทีนะคะ ไม่มากและก็ไม่น้อยจนเกินไปนะคะ จะได้ไม่เป็นสแปมแล้วก็ให้พิมพ์ตามเนื้อหาคลิป ถ้าคุณทำช่องเจ้าของช่องจะรู้ว่าคุณมีช่อง YouTube เดี๋ยวเขาจะกลับไปหาคุณเอง คุณไม่ต้องพิมพ์ว่าคุณมาติดตามแล้วนะ แล้วติดตามกลับด้วยนะ คุณไม่ต้องพิมพ์นะคะ ห้ามพิมพ์จำนวนผู้ติดตามของบ้านหลังนั้นเด็ดขาด ถ้าคุณไปช่องไหนคุณห้ามพิมพ์จำนวนผู้ติดตาม เพราะเขาเป็นเจ้าของช่องเขารู้อยู่แล้วว่าผู้ติดตามของเขามีเท่าไหร่นะคะ เพราะฉะนั้นคุณไม่ต้องพิมพ์บอกเขานะคะ มันเป็นมันผิดกฎของ YouTube แล้วมันเสี่ยงต่อช่องของคุณและช่องของเขาด้วยนะคะ อาจปลิวได้นะคะ เพราะว่า YouTube กฎของ YouTube คือไม่ให้แลกชับกันนะคะนะคะ หวังว่าทุกคนจะเข้าใจนะคะ แล้วก็ฝากไว้ตรงนี้ด้วยนะคะ ฝากไว้ฝากไปอ่านคอมเมนต์ของ เอ้ยไม่ใช่ ไม่ใช่ฝากไปอ่านคอมเมนต์ <laughs> พูดผิดฝากฝากไปอ่านกฎ YouTube ให้ชัดเจนด้วยนะคะ จะได้ไม่ เสี่ยงต่อ ช่องปลิวนะคะ จะได้ไม่เสี่ยงต่อกฎของ YouTube เพราะว่าน้องใหม่ทำช่องมานานแล้วนะคะ แต่ว่าช่องของน้องใหม่ยังไม่ผ่านอาจจะผิดกฎเรื่องพวกนี้ เพราะแต่ก่อนอะตอนแรกๆน้องใหม่ไม่รู้ไม่รู้เกี่ยวกับเรื่องนี้เลย อาจจะแลกซับกัน มันยังไม่ผ่านนะคะ ช่องนี้คือช่องใหม่ที่น้องใหม่เพิ่งสร้างขึ้นมานะคะ แล้วก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะ หวังว่าวิดีโอนี้จะมี ประโยชน์กับพี่ๆเพื่อนๆ พี่ๆน้องๆทุกท่านนะคะ หวังเอ่อน้องใหม่พูดผิดตรงไหนก็ติชมกันได้นะคะ คอมเมนต์มาได้นะคะ โอเคนะคะ อย่าลืมนะคะ อย่าลืมเรื่องกฎ YouTube เป็นกฎที่เคร่งครัดมากๆนะคะ อย่าลืมอ่านกฎ YouTube กันด้วยนะคะ แล้วก็น้องใหม่ขอกราบขอบพระคุณที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องของน้องใหม่นะคะ ฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะคะ ช่องนี้เพิ่งเกิดใหม่ ถ้าคุณไม่รดน้ำเหมือนต้นไม้นะคะ ที่มันเพิ่งงอกขึ้นมาใหม่ ถ้าคุณไม่รดน้ำมันก็ตายได้นะคะ เพราะฉะนั้นช่องของน้องใหม่ก็จะเป็นเช่นนั้นนะคะ ถ้าพี่ๆน้องๆไม่แบบ ไม่ ให้กำลังใจก็โตไม่ได้นะคะ น้องใหม่อาจจะตายได้นะคะ โอเคนะคะ ก่อนอื่นก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะคะ อาจจะพูดย้ำๆไปมานะคะ ไปละบ๊ายบาย สวัสดีค่ะ